อย่าลืมกดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้าด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ดสามตัวตรงอีกเช่นเคยกับวิเคราะห์ทีเด็ดบอลเต็งสองคู่ ก่อนเราจะไปฟังน้าโต๊ดวิเคราะห์บอลวันนี้น้าโต๊ดขอสรุปผลบอลเมื่อคืนเป็นคู่ระหว่างเอฟเวอร์ตันพบกับแมนซิตี้ เมื่อคืนนี้น้าโต๊ดให้อยู่รองเอฟเวอร์ตันราคาลูกครึ่ง ผลจบลงแมนซิตี้ยิงไป หนึ่งศูนย์ ก็ยังไม่เกินแต้มต่อ ก็กินกันไปนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนอีกคู่เป็นคู่ระหว่างสเปอร์พบกับลีดยูไนเต็ด น้าโต๊ดเรียกเลือกเชียร์ไปสเปอร์อยู่ต่อราคาครึ่งลูก ผลสกอร์จบลงสเปอร์ยิงไป สี่ศูนย์ สำหรับคู่นี้ก็กินกันไป กินกันแบบแซ่บๆนัวๆกันเลยทีเดียว ส่วนบอล วี ไอ พี ที่น้าโต๊ดให้ไปในกลุ่ม ก็แตกกันไปถึงสองคู่กันเลยนะครับ แตกกันแบบกระจุยกระจาย ถ้าท่านไหนอยากเข้ากลุ่มบอล วี ไอ พี วี ไอ พี ฟรีๆ มองมุมซ้ายด้านล่างแล้วแอดกันมาได้เลยนะครับ ศึกฟุตบอลคาราบาว คัพ อังกฤษวันที่ 27 กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า วันนี้น้าโต๊ดหยิบมาให้ลงทุนกันถึงสองคู่นะครับ ลิเวอร์พูลต่อให้เชลซีราคาเสมอ เตะกันเวลา ห้าทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมในห้านัดล่าสุดกันนะครับ เชลซีผลการเล่นโดยรวม ในห้านัดล่าสุดชนะสามเสมอสอง ส่วนลิเวอร์พูลผลงานเล่นโดยรวมในห้านัดล่าสุด ชนะห้าและยังไม่แพ้ใครเลย เชลซีผลงานในช่วงหลังๆอาจจะไม่ค่อยดุดันเท่าที่ควร แต่ผลงานก็ยังยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครในรายการแล้วหกนัดติดต่อกัน ทำให้ในทีมกำลังมั่นใจคว้าแชมป์นี้ได้ แต่แต่การมาเจอลิเวอร์พูลของเชลซีเป็นงานงานยากเสมอ โดยผลงานของหงแดงในช่วงหลังก็ยังคงร้อนแรง ซึ่งผลงานแบบนี้ทำให้เป็นงานหนักของเชลซีแน่นอน ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลฟอร์มยังร้อนแรง และพร้อมที่จะคว้าแชมป์สมัยนี้ โดยอาศัยแนวรุก อาทิหลุย ดีลาส มาเน่ และซาลา เป็นตัวรุกอันตรายของทีม แต่ก็ต้องระวังเกมสวนกลับของไอเชลซี ที่พร้อมจะสวนกลับอยู่เหมือนกัน แต่เกมนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอน ทั้งสองทีมน่าจะลุกเข้าใส่ใส่กันแน่นอน เพราะเกมแบบนี้ถ้าใครฉวยโอกาสขึ้นนำก่อนอาจจะเป็นทีมได้แชมป์ก็เป็นได้ ส่วนทีมนี้นะโต๊ดก็ขอเชียร์เลือกไปทางลิเวอร์พูล ส่วนอีกหนึ่งทีมเป็นคู่ระหว่างเวส เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับวูล์ฟแฮมป์ตัน คู่นี้ต่อกันราคาปอปอเตะกันเวลาสามทุ่มตรง เดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันนะครับ อันดับที่หกเวสเวสต์แฮม แข่ง ยี่สิบหก ชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ แปด ได้ สี่สิบห้า เสีย สามสิบสี่ มีคะแนนอยู่ สี่สิบสอง คะแนน อันดับที่เจ็ด วูล์ฟแฮมป์ตัน แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ เก้า ได้ ยี่สิบสี่ เสีย ยี่สิบ มีคะแนนอยู่ สี่สิบ คะแนน เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมกันนะครับ เวสต์แฮมผลการเล่นในห้านัดล่าสุดเสมอสามแพ้หนึ่งชนะหนึ่งวูล์ฟแฮมป์ตันผลงาน ผลงานการเล่นในห้านัดล่าสุดแพ้สามชนะสอง วันนี้มีคู่เดียวเลยกับบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษของวันอาทิตย์สองทีมนี้น่าจะดวลกันสนุกแน่เวสต์แฮมเจ้าถิ่นกับล่าสุดเสมอรวดสองเกมหลังดูฝืดไปหน่อยแต่ก็ ยังดูโอเคกับผลงานรวมๆในลีก ยังมา ยังมาที่หกมีสี่สิบสอง แต้มจะดวลกับ อีกฝั่งอย่างวูฟ ทีมเยือนตามมาติดๆกับที่เจ็ดมีสี่สิบแต้มโดยห้าเกมหลังที่ลงเล่นก็ชนะสองแพ้สาม ไปก็ยังดูได้ดี ส่วนนัดนี้ราคาบอลเปิดมาที่ราคาปอปอ กับเจ้าบ้านนั้น ต่อดูแล้วก็บอล ดูได้ออกทุกหน้า กับคู่นี้ เลือกลองไว้ดีกว่าโอกาสเสมอกันมีอยู่เห็นเห็นเกมนี้ก็สูสีกันจริงๆสำหรับคู่นี้นะขอเชียร์ไปทางวูฟแฮมตัน ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนหนักเบาตามทุนของท่านๆได้เลยก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของน้ากันด้วยนะครับ แต่อย่าลืมถ้าท่านไหนอยากเข้า อยากได้นอกเหนือจากคู่นี้นะกลุ่มมีน้ามีกลุ่ม วี ไอ พี ฟรีๆ แอดไลน์มาที่ แอท ที โอ ดี หกแปดแปด ฟังกันอีกครั้งนะครับ แอดมาที่ แอท ที โอ ดี หกแปดแปด หรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ